สั่งนำนา
ไอ้ก้อยมาเลยก้อย
อย่าบอกโดอย่าบอกเจ้านี้ไป ไปนั่งกินบอลนี่ไป
คนสั่งนำนา
อ๋อเจ้านี้ไปว่าน่ะ
ว่าบักขี้ยาขี้เหล้า เกิดเป็นมือ มีแต่เมา เขาเว้าจนว่าเลิกหู ผู้สาวบ่มัก เขาสั่งสั่งคอยก็หู ชีวิตเป็นอยู่ เมาบ้านเมาสาวเมาเย็น บ้านใดมีงาน เขามีการกินเหล้า คอยก็ไป นั่งเมา เมามัวให้คนเห็น น้ำบ่เคยอาบ ไปมาไกลก็ถือกินเหม็น
ไอ้แจ้วได้เลยนะ
ประเภทเราบ่ซื้อบ่เซ็น ว่าแต่เห็นขอกินบ่เศร้า
อ่านี่เป็นเสียงของวันนาเออ
เมาได้เมาดี ขอเอาดีกรีเป็นหลัก คำที่คอยมัก
เออ
คือคนเอินบักขี้เหล้า ลูกเมียกะมี กะย้อนจังสิไผสิอยากเอา นอนเป็นโมมาเกือกขี้เทา เมาอยู่ใกล้ตะลาง ผู้หญิงเหมือนบ้าน มีแม่เฮา
นี่เป็นเสียง
เว้านำผู้เดียว
วันนากับอ่าอาจารย์ตาโน
สาวบ่แลเลี้ยวกะสร้างกะสร้างกะสร้าง
ก็สร้างหลายคน
ชีวิตเกิดมา อยู่ตามภาษาของคนห่างห่าง
อ้าวหักหักกันมาดิ
ขอจูบปากแก้วบางบางๆ ขอสมแก้มนาง ดอกเด้อขี้เมา
ซาโล
โซ่ เยอะ